เจริญมนต์ให้มาก ถ้าไม่อยากกังวล หัวใจมีมนต์ ความกังวลไม่มี มีมารอยู่ในจิต จะมืดมิดตลอดไป มีพระอยู่ในใจ จะแจ่มใสตลอดกาล พุทธมามกะมนต์ แปลว่ามนต์ที่จะทำให้คนรักพระพุทธเจ้า มากๆ หลักคิดง่ายๆ เราจะรัก เราจะเคารพเชิดชูบูชาใคร เราต้องเห็นความดีของเขา อย่างคนไทยรักในหลวง เพราะสัมผัสความดีของในหลวงทุกวัน มุสลิมรักอัลเลาะห์ เพราะสรรเสริญอัลเลาะห์ทุกวันวันละห้าครั้ง จึงสมควรอย่างยิ่งที่ชาวพุทธเรา จะร่วมกันเอาความดีของพระพุทธเจ้า มาเจริญไว้ในจิตในใจของเรา เรียกว่าสวดมนต์สรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทุกวัน เพื่อให้คุณพระอยู่ในใจของเรา เราจะได้รักพระพุทธเจ้า มากๆ เหมือนมุสลิมเขารักพระอัลเลาะห์ของเขา รักพระพุทธเจ้ามากๆ คุณพระพุทธเจ้า เมื่อเข้าไปอยู่ในจิตในใจของเราแล้ว ก็จะทำให้จิตใจของเรา สงบ เย็น ปลอดโปร่ง และแจ่มใส ตามคติที่กล่าวไว้เบื้องต้นว่า มีมารอยู่ในจิต จะมืดมิดตลอดไป มีพระอยู่ในใจ จะแจ่มใสตลอดกาล เจริญมนต์ให้มาก ถ้าไม่อยากกังวล หัวใจมีมนต์ ความกังวลไม่มี ขออำนาจพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ ให้มีสุขยิ้มแย้ม จิตแจ่มใส ขออำนาจธรรมรัตน์กำจัดภัย ให้ห่างไกลยามีมาบีทา ขออำนาจสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้วิโยคเว้นขาดดังปรารถนา ปลอดทุกภัยไร้โรคโชครังมา ดังคงคาไหลตรงลงสาคร โตเสนโตวรธรรมเมนะ โตสัทธาเนติเววเร โตสังอากาสิชันตูนัง โตสะจิตตังนะมามิหัง หลวงพ่อโตประทานพร สิ่งหวังวอนจงสมหวัง หวังราบลาภไหลหลัง ได้ราบดังเจตจำนง หวังยศเสริมศักดิ์ศรี ยศทวียิ่งยืนยง หวังคนสรรเสริญจง สมประสงค์ปราบสรรเสริญ หวังสุขทั้งกายใจ กายสบายใจเพลิดเพลิน ลาภยศสุขสรรเสริญ จงเจริญตลอดกาล สาธุ สาธุ สาธุ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง เป็นหน่วยงานทางการศึกษาที่มีภารกิจหลัก ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับนักเรียนในสังกัด โดยมุ่งที่จะสร้างให้นักเรียนของเราเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถปรับตัวใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นเครื่องชี้นำในการดำเนินชีวิต ในการสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีนั้น ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์จากพระธรรมพุทธิมงคล เจ้าอาวาสวัดป่าเลไลวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ได้ร่วมกันจัดทำโครงการสวดมนต์ทำนองสรพัญญะ ตามแบบฉบับของวัดป่าเลไลวรวิหาร โดยเป็นกุศโลบายที่จะทำให้นักเรียนได้มีการฝึกในด้านของการสวดมนต์ตามทำนองของพระเดชพระคุณพระธรรมพุทธิมงคล การสวดมนต์หมู่นี้เป็นการฝึกให้นักเรียนได้รู้จักคุณของพระรัตนตรัย ได้ทราบซึ้งถึงประโยชน์ในการที่จะสวดมนต์ การสวดมนต์นั้นจะต้องอาศัยความรักความสามัคคี ฝึกซ้อมร่วมกัน การมีวินัย การตรงต่อเวลา ซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างคุณลักษณะนิสัยที่พึงประสงค์ รวมทั้งการปลูกฝังคุณธรรมและจริยธรรมให้เกิดขึ้นในตัวของนักเรียนด้วย นอกจากนี้แล้ว พระธรรมพุทธิมงคล ได้มีจิตเมตตาในการสนับสนุนการแข่งขันในครั้งนี้ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลากว่า เจ็ด ปี ซึ่งการสวดมนต์ในครั้งนี้นักเรียนในทุกสังกัดไม่ว่าจะเป็นของ เทศบาลหรือโรงเรียนเอกชน ก็มีส่วนร่วมในการที่จะเข้ามาแข่งขัน กุศโลบายในครั้งนี้จะเป็นเครื่องช่วยน้อมนำนักเรียนให้มีจิตใจที่อ่อนโยน รู้จักนำคุณธรรมจริยธรรม มาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ในการเผยแพร่บทสวดมนต์ตามแบบฉบับของพระธรรมพุทธิมงคลในครั้งนี้ พระเดชพระคุณได้จิตเมตตาในการจัดทำวิดีโอเพื่อเผยแพร่ให้กับนักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปที่สนใจ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งว่า บทสวดมนต์ ตามแบบฉบับของวัดป่าเลไลในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจและนำไปเผยแพร่ให้แพร่หลายต่อไปครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุท
ธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา อะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิ
ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควา ติ
อิติปิโส ภะคะวา เอ
เอกองค์ศาสดา ทรงพระคุณเก้าประการ ทาล่วงพ้นกิเลสมาร พระกมลสันดาน บริสุทธิ์ผุดผ่องอำไพ ตรัสรู้ชอบกระบวนการใน อริยสัจได้ ด้วยพระองค์เองแจ้งจริง เทียบพร้อมวิชาอ้างอิง จารณางามยิ่ง ทั้งเก่งทั้งดีครบครัน พระสุรเสียงจำนาน ไพเราะสนอการ กลางวานหนุ่มนวลชวนฟัง พระเสด็จแดนใดยัง ทานทำไล่หลัง ดับร้อนชโลมโลกร่มเย็น ทั่วโลกธาตุรู้เห็น พุทโธชัดเจน พระนามหมู่สัตว์ธรรมจร เป็นสารที่ฝึกสอน เวไนยนิกร มีมีผู้ใดเปรียบปาน เป็นพระบรมศาสดาจารย์ ถวยเทศกาล มนุษย์เชิดชูบูชา ตื่นจากกิเลสนิทรา ปลุกปวงประชา รู้กันรู้แก่กลมาร พระไทยแผ่เพื่อเจือจาน แจกธรรมเป็นทาน อำนวยโชคอำนวยชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ หมอบราบกราบไหว้ พระบาทบงกฎทศพล ขอพุทธานุภาพดล บันดาลสุภพล ภูลพิพัฒน์สวัสดี
สวากขาโต ภะ
ภะคะวะตา ธัมโม
สั
สันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพ วินยูหิติ
โยโสสวากขาโต
คุณพระธัมโม หกประการประมาณมี พระ
ระ
ธรรมานุสาสนี
อา
อ นพระผู้มี พระภาคตรัสไว้แยบยล เป็นสัจธรรมสากล มีเหตุมีผล ดีงามครบถ้วนกระบวนความ ผู้ใดเชื่อฟังทำตาม เห็นความดีงาม ปรากฏแก่ตนตรงกัน มีมีเงื่อนไขคืนวัน สัจธรรมตั้งมั่น ทำดีได้ดีตลอดไป มีผลควรภาคภูมิใจ บริสุทธิ์โปร่งใส ท้าทายพิสูจน์ตรวจตรา เป็นสิ่งควรน้อมนำมา สู่กายวาจา และจิตเราท่านทุกคน พระธรรมอำนวยมรรคผล รู้ได้เฉพาะตน สำหรับวิญญูทั่วไป ข้าน้องกายวาจาใจ มอบราบราบไหว พระธรรมคำสอนทศพล ขอธรรมานุภาพโดล บันดาลอิทธพล สุขสมบัติสวัสดี
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต ส สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทางจัตตา ริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ
โย โส สุปฏิปันโน
คุณพระสังโฆ เก้าประการประมวลมา พระสงฆ์สาวกศาสดา ทรงไตรสิกขา ปฏิบัติเรียบร้อยดีงาม ปฏิบัติเที่ยงตรงตาม แนวสิกขาสาม คือศีลสมาธิปัญญา ปฏิบัติล่วงพ้นกามา พรหมจรรย์โสภา บริสุทธิ์สะอาดปราศราคี ดำเนินข้ามพ้นโลกี อิสระเสรี มีมีเงื่อนไขผูกพัน ผู้ควรรับพ่อกำนัน เครื่องสักการะ ผู้หวังบุญถวายบูชา ผู้ควรต้อนรับเมื่อมา สู่เหย้าเคหา ก็เกิดสิริมงคล ผู้ควรรับบุญกุศล เพื่อผู้วายชน ที่เรายังรักอะไร ควรน้อมกายวาจาใจ ประนมมือไหว้ เคารพยกย่องเทิดทูน ควรนับเป็นเนื้อนาบุญ ยอดเยี่ยมด้วยคุณ สมบัติบันดาลโชคชัย ข้าน้อมกายวาจาใจ มอบราบกราบไหว้ พระสงฆ์สาวกทศพล ขอสังฆานุภาพดล บันดาลมงคล สุขสวัสดิ์พิพัฒน์เทิน